กลับมาอีกครั้งครับกับเซิร์ฟเวอร์ NalenCraft เซิร์ฟเวอร์เอาชีวิตรอดของเราอัปเดตอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมมาลุยโซน MMO ครับ บอกเลยว่าระบบในเซิร์ฟเนี่ยดีไม่แพ้เซิร์ฟ MMO ใหญ่ๆเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นระบบในการช่วยผู้เล่นใหม่เพื่อทำ quest ต่างๆ ตีหมูตีไก่ฟาร์มตังตอนเริ่มเกมครับ แล้วใครที่อยากแข็งแกร่งนำหน้าเพื่อน ก็มีระบบตี rune ตีบวกอาวุธหรือชุดเกราะเพื่ออัพความสามารถขั้นสูงได้ครับ แล้วใครที่แข็งแกร่งแล้วก็สามารถไปลงดันตีบอสเพื่อฟาร์มไอเทมหายากโหดๆได้อีกด้วยครับ และเซิร์ฟนี้ก็ยังคงคอนเซปต์เดิม สามารถเล่นได้ทั้งคอม โทรศัพท์ และ iOS เลยแหละครับ และอัปเดตในครั้งนี้ยังมีระบบสุดเจ๋งมากมาย ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยครับผม สวัสดีคุณผู้ชมท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมกันในช่องบังสมุสารเกมเมอร์นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ NalenCraft กันอีกแล้วนะครับ ก็ผมก็รีวิวมาเป็นครั้งที่ สาม แล้วนะครับผมนะรวมครั้งนี้ด้วยนะ โดยเซิร์ฟนี้นะครับก็จะเป็นเซิร์ฟเอาชีวิตรอดที่รองรับหลายสายผู้เล่นมากๆนะครับ ก็ใครที่เป็นสายชีวิตรอดก็ลองไปไล่ดูคลิปเก่าๆกันได้นะครับผมนะ และอีกจุดเด่นหนึ่งนะที่ผมไม่พูดไม่ได้เลยนะครับคือเซิร์ฟนี้เนี่ยเขารองรับทั้ง Minecraft คอม Minecraft Bedrock หรือ Minecraft PE เนาะหรือใครที่เล่น iOS ใน iPhone ก็สามารถเล่นได้เหมือนกันนะครับผมเรียกว่ารองรับหมดเลยนะครับใครมีเพื่อนก็ตามมาได้ทุกคนเลยครับผมนะ ไอ พี ผมจะแปะไว้ที่คำอธิบายเนาะโดยตอนนี้นะครับตัวเซิร์ฟ NalenCraft ของเรานะครับก็ได้มีการอัปเดตโซนใหม่เข้ามาเนาะวันนี้ผมจะมาอ่ารีวิวโซน MMO ครับโอเคก็เราไปดูกันดีกว่าเนาะสำหรับใครนะครับที่ใช้ Minecraft PE หรือ Minecraft โทรศัพท์นะครับก็สามารถใช้เวอร์ชันล่าสุดได้เลยนะ แต่ใครที่ใช้ภาค Minecraft อ่า Java ในคอมเนี่ยใครที่เล่น Java บนผมนะครับทางเซิร์ฟจะแนะนำให้ใช้เวอร์ชัน หนึ่งจุดยี่สิบจุดหนึ่ง หรือ หนึ่งจุดยี่สิบจุดสี่ นะครับใครเล่นเวอร์ชันใหม่กว่านี้เนี่ยอาจจะเจอปัญหาอ่า Resource Pack Bug ได้เนาะส่วนวิธีการเข้าเซิร์ฟนะครับตอนนี้ผมเล่นเป็น Minecraft Java เวอร์ชัน หนึ่งจุดยี่สิบจุดสี่ นะครับเห็นไหมเมื่อเตรียมเวอร์ชันพร้อมนะครับกด Multiplayer ครับเลื่อนล่างสุดเนาะกด Add Server Server Address ใส่ตามผม nalencraft dot online เนาะกด done ครับเท่านี้นะครับเซิร์ฟของเราก็จะปรากฏขึ้นมาเนาะตรงนี้ผมแนะนำให้ทำการกด edit นิดนึงครับเห็นตรงนี้ไหมครับ Server Resource Pack เนาะกดเป็น enable นะครับ enable คือเปิดใช้งานนะครับอ่ะกด done ทีนี้นะครับกดคลิกและกด join server ได้เลยครับอ่ะไว้ครับตอนนี้เราก็เข้าเซิร์ฟเวอร์ได้แล้วนะครับผมสำหรับวิธีการสมัครเข้าเล่นนะครับก็เขาจะมีบอกตรงนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูด้วยก็ได้เวลาที่เราเข้าครั้งแรกเนี่ยเราจะเดินไม่ได้นะครับผมให้ทำการพิมพ์คำสั่งตามผมนะทำการพิมพ์ทับ reg ครับอ่า reg แบบนี้เนาะเว้นวรรคตามด้วยรหัสผ่านของเราครับแนะนำให้ใส่ตัวอักษรไว้ข้างหน้าด้วยก็ดี สมมุตินะครับผมตั้งเป็นอ่ะผมตั้งเป็นรหัสนี้นะผมก็ต้องเว้นวรรคและ confirm รหัสครับอ่ะสมมุติผมอ่ะตั้งรหัสแบบนี้เนาะทำการตั้งรหัสและจำให้เรียบร้อยนะครับกด run คำสั่งครับปึ๊บอ่ะโอเคมันก็จะเป็นการอ่าสมัครใช้งานเนาะแต่ผมมัน login ไปแล้วเนาะมันก็เลยขึ้นแบบสีแดงนะฮะพอสมัครแล้วเราก็สามารถเดินในเซิร์ฟได้นะเราก็จะได้เข็มทิศมาด้วยครับสำหรับใครนับที่เข้ารอบต่อๆไปแล้วเดินไม่ได้ใช่ไหมให้ทำการทับ login ครับหลังจากนั้นตามด้วยรหัสผ่านครับใส่รหัสของเราเรียบร้อยนะครับก็กด run ครับปุ๊บเท่านี้เราก็จะสามารถเดินได้เนาะอันนี้ผม login อยู่แล้วนะครับสาธิตให้ดูเฉยๆสำหรับโซน MMO นะครับก็จะอยู่ในเข็มทิศนะครับกดเข้าไปแล้วก็นี่เห็นไหม Survival MMO ตรงนี้เลยนะครับผมนะก็เข้าไปได้เลยนะ ต่อมานะครับจะเป็นวิธีการเข้าใน Minecraft Bedrock หรือ Minecraft โทรศัพท์เนาะไปที่คำว่า Play ได้เลยครับปึ๊บกดคำว่า Server นะ แล้วก็เลื่อนล่างสุดครับผมจากนั้นกด add server ตรงนี้นะครับ แล้วก็ข้างบนเขียนอะไรก็ได้อ่ะผมเขียนเป็น Minecraft Server แล้วกันนะครับ แล้วก็อันนี้อ่ะ ไอ พี จะแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ อันนี้คือ ไอ พี ของ Minecraft Bedrock หรือ Minecraft โทรศัพท์เนาะ จะแตกต่างกันนิดนึงเนาะ แต่ก็เวลาเข้าไปก็เจอคอมปกตินะครับ อ่ะใส่เสร็จแล้วก็พอร์ต หนึ่งเก้าหนึ่งสามสอง กด play เลยครับปึ๊บ อ่ะก็ใครที่เข้าครั้งแรกมันจะมีขึ้นให้ดาวน์โหลดก็กดดาวน์โหลดไปด้วยเนาะ โอเคครับทุกคนปุ๊บอ่ะเราก็เข้ามาได้แล้วนะผมแล้วก็หน้าตาก็จะคล้ายๆกันในคอมเลยนะครับผมนะ สามารถล็อกอินอะไรได้เหมือนกันเลยนะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดเราถือเข็มทิศแล้วกดที่ขวานะฮะ อ่าแล้วก็เจอ เอ็ม เอ็ม โอ เหมือนกันเป๊ะๆเนาะก็สามารถเข้าได้แล้วนะครับ โอเคครับตอนนี้ครับเดี๋ยวเรามาลุยโซน เอ็ม เอ็ม โอ กันเลยดีกว่าครับก็เข้าไปเลยครับนะ Survival เอ็ม เอ็ม โอ ฟึบ ตรงนี้ก็จะมีการโหลด Resource Pack นะครับก็รอแป๊บหนึ่งเนาะ อ่ะโอเคครับตอนนี้เราก็เข้ามาในเซิร์ฟเวอร์เป็นที่เรียบร้อยนะผมนะอ่าใครนะที่เข้ามารู้สึกว่าบางรอบ Resource Pack ไม่โหลดใช่ปะมาที่ เอ็น พี ซี ตรงนี้ครับกดเข้าไปนะ แล้วกดตรงนี้เป็นการดาวน์โหลด Resource Pack ครับสำหรับใครที่แบบรู้สึกว่าเอ๊ะทำไม Resource Pack ไม่โหลดก็มากดตรงนี้โหลดซ้ำได้นะผมนะ เท่านี้นะครับเราก็จะมี Resource Pack สวยๆในเซิร์ฟแล้วนะครับผมนะจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุด spawn หลักของโซนตรงนี้นะครับมันก็จะมี เอ็น พี ซี ตัวสำคัญสำคัญเนาะเราก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับสำหรับใครนะที่เข้ามาครั้งแรกนะก็จะมีพวกอุปกรณ์เหล็กนะครับผมนะแล้วก็อ่าเนี่ยมี protect ขนาดสิบคูณสิบนะครับผมมีเข็มทิศเริ่มเกมแล้วก็มันจะมีดาบเหล็กนะนี่ก็ของผมบางส่วนทิ้งไปแล้วนะเพราะว่ามันเกะกะตัวเนาะก็ตามนี้เลยครับสำหรับใครนะที่เป็นผู้เล่นใหม่นะผมก็แนะนำให้มาตรงนี้เลยนะครับก็จะใช้คำสั่งทับ help ก็ได้หรือจะไปคลิกที่ เอ็น พี ซี ก็ได้ครับตรงนี้ก็จะเป็นอ่าเมนูสอนเล่นต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นอ่าแบบพวกกฎของเซิร์ฟเวอร์นะครับเรียนรู้ข้อจำกัดของเซิร์ฟนะครับผมมันก็จะมีหลายอันนะก็เห็นไหมข้อจำกัดของเซิร์ฟมีอะไรบ้างนะฮะวิธีการหาเงินได้จากไหนบ้างนะครับผมอันนี้ก็ใครเป็นมือใหม่ก็นี่หาเงินยังไงก็มาลองดูตรงนี้ได้นะฮะอันนี้ก็จะเป็นอ่าระบบขายของผู้เล่นตั้งของตั้งกล่องขายเองนะอ่ะก็สามารถมาลองอ่านกันได้ครับเรียนรู้ความสามารถที่ใช้ได้ภายในยศเริ่มต้นนะผมนะก็เออมีคำสั่งอะไรบ้างเป็นคำสั่งเริ่มต้นมันก็บอกหมดเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นพวกคำสั่งสำคัญนะอันนี้ก็เป็นระบบลิฟต์ขึ้นลงอะไรนี้ก็ลองมาอ่านกันได้นะครับผมนะระบบแต่งงานอะไรอย่างนี้เนาะก็เนี่ยก็จะเป็นพวกอ่าหน้าเมนูสอนเล่นหมดเลยนะครับตรงนี้จะมีกฎเซิร์ฟเวอร์ตรงนี้นำให้มาอ่านกันด้วยนะครับนะ สำหรับท่านผู้ชมคนไหนนะครับที่แบบไม่ชอบแถบด้านบนจอตรงนี้เห็นไหมสามารถปิดได้นะครับให้มาที่ เอ็น พี ซี ตรงนี้นะปุ๊บเข้ามามันก็จะมีอ่ามีเปิดมีปิดนะครับกดปิดเห็นไหมมันก็จะหายไปนะครับกดเปิดมันก็จะเปิดเนาะอันนี้ก็อยากเปิดอยากปิดเลือกตามใจชอบครับสำหรับด้านข้างตรงนี้ครับจะมีอ่าพวกแชทสีข้อความนะครับก็ถ้าเกิดใครมีก็มาเลือกได้นะครับผมแต่ที่สำคัญเลยครับคือฝั่งนี้ครับทุกคนอ่าเลือกอาชีพทำงานรับตังค์นะผมนะอ่าก็ตรงนี้กดเข้าไปครับมันก็จะมีอาชีพต่างๆนะครับมี Builder Digger นะผมนะ Enchant นะครับก็ Fisherman อะไรอย่างนี้ก็จะคล้ายๆกับเซิร์ฟก่อนที่ผมเคยรีวิวนะเห็นไหมครับเรานับคิดว่าเราทำอะไรเยอะสุดเราก็เลือกอย่างนั้นนะสมมติผมขุดเหมืองบ่อยผมก็เลือกเหมืองนะครับเราเป็นอะไรเราก็เลือกตามนั้นนะเราจะได้แบบเออได้ตังค์จากสิ่งที่เราเลือกนะผมก็จะเลือกขุดเหมืองนะครับเฟิบ อ่ะผมก็จะกลายเป็นนักขุดเหมืองนะเห็นไหมอ่ะทุกอันมันก็จะสีซีดๆอย่างนี้ผมก็จะเป็นนักขุดเหมืองนะครับผมเวลาที่ผมขุดเหมืองผมก็จะได้ตังค์จากอาชีพที่ผมทำด้วยนะครับทีนี้นะครับก่อนที่เราจะไปเริ่มทำ quest กันนะผมอยากให้คุณผู้ชมรับของฟรีก่อนนะให้ทำการพิมพ์ทับฟรีก็ได้ครับอ่าทับฟรีแบบนี้นะกด run ครับฟึบตรงนี้นะมันก็จะเป็น free item นะครับมันก็จะมีเนี่ยเห็นไหม free item ประจำวันนะฮะประจำสัปดาห์ครับผมแล้วก็ประจำเดือนก็มีด้วยนะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวเราลองเปิดประจำวันก่อนนะครับฟึบ อ่ะได้อะไรมาบ้างก็จะได้พวกของได้อะไรอย่างนี้มาเนาะประจำสัปดาห์ผมน่าจะยังไม่ได้นะเอ้ยได้ด้วยเหรอนี่ก็ประมาณนี้นะผมนะได้อะไรมาเนี่ยไว้ครับก็อย่าลืมมาเปิดกันเนาะตรงนี้มันก็จะขึ้นเตือนของที่ผมได้จากการเปิดเมื่อกี้นะครับผม โอ้ยครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการฟาร์มตังเริ่มต้นแล้วก็ทำ quest ต่างๆเพื่อรับเงินกันดีกว่าครับนะผู้เล่นใหม่ก็ควรดูเลยครับจริงๆใน เอ็น พี ซี ทับ Help นะครับมันก็จะมีบอกอยู่แล้วนะครับอ่าว่าหาตังค์ได้จากไหนบ้างเนาะก็เดี๋ยวเรามาลองทับ quest กันก่อนดีกว่าครับทับ quest นะครับก็เราก็เปิดโชว์แชทขึ้นมาพิมพ์คำสั่งทับ quest นะผมปุ๊บ ตรงนี้มันก็จะมี quest ต่างๆให้เรามาเลือกทำนะครับก็มี Hunter Quest มีอ่า Mining Quest นะผมนะก็มี Farmer ด้วยถ้าเกิดแบบใครทำฟาร์มนี้เนาะก็สามารถทำแล้วก็มันจะมีรางวัลเห็นไหมครับอ่ามีเงินเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่เนาะต้องการอะไรบ้างนี่มันก็จะบอกนะครับก็เลือกตามความถนัดผมลองเลือกเป็นอ่า Mining Quest แล้วกันนะปุ๊บตรงนี้ครับสมมุติผมเลือกเป็นอ่าเป็นการขุดบล็อกหินนะเห็นไหม Mining Quest Stone นะผมนะขุดบล็อก Stone ประมาณอ่าหกร้อยสี่สิบบล็อกนะผมนะก็จะได้รับอ่าตังค์ห้าร้อยบาทนะครับผมนะก็สังเกตดูก็เยอะอยู่เหมือนกันนะก็ลองเลือกดูได้ผมลองเลือกไปขุดบล็อก stone แล้วกันปุ๊บ อ่ะโอเคตอนนี้ quest ก็เริ่มแล้วนะครับเราก็สามารถไปเริ่มขุดได้เลยนะครับผมเวลาจะไปทำ quest นะครับก็ทำการทับ warp นะครับปุ๊บแบบนี้หรือว่าจะใช้อ่าตัวเข็มทิศก็ได้ครับอ่ะแล้วก็เดี๋ยวเราไปอ่า warp ไปโลก resource เนาะโลกในการอ่าฟาร์มทรัพยากรเนาะอ่ะก็ผมเลือกโลกหนึ่งแล้วกันครับปุ๊บ ตรงนี้ยืนเฉยๆห้าวินะครับ ฟึบนะครับเราก็จะ warp มาโลกฟาร์มทรัพยากรแล้วตรงนี้ก็ทุบไม่จำกัดเลยครับเนี่ยเห็นไหมเราก็สามารถทุบได้แล้วนะครับผมตรงนี้ครับเราก็สามารถฟาร์มทรัพยากรหรือทำ quest ได้เต็มที่เลยนะครับผมนะ ระหว่างที่ทำ quest นะครับถ้าเราอยากรู้ว่าเมื่อไหร่จะเสร็จใช่ไหมทำการทับ quest ครับปึ๊บเหมือนเดิมนะไปที่ quest ที่เราทำครับอ่าเราก็จะเห็นว่ามันมี enchant นะว่าเรากำลังเรากำลังทำอยู่เนาะมันก็จะมี enchant ขึ้นแล้วก็บอกว่าเฮ้ยตอนนี้เราทุบไปแล้วสองร้อยหกสิบสองบล็อกจากหกร้อยสี่สิบบล็อกนะครับอ่ะลุยกันต่อเลยครับ อ่ะก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการอ่า quest ขุดหินเนาะหกร้อยสี่สิบบล็อกครับสังเกตดูเงินด้านบนนะครับเราก็จะได้ตามที่เขาบอกเลยนะครับเวลาที่เราทำ quest อะไรไปแล้วนะมันก็จะเขียนว่า quest complete เนาะหรือว่า quest quest สำเร็จแล้วนั่นเองเนาะอ่ะเราก็สามารถเห็นไหมอ่ะครั้งต่อไปก็ขุดกันโคตรเยอะเลยทีเดียวเนาะก็สามารถไล่ทำไปได้เรื่อยๆเลยนะครับแน่นอนครับว่า quest เนี่ยก็ไม่ได้มีอย่างเดียวเนาะเลือกตามความถนัดเลยนะใครแบบเอ้ยเป็นสายนักฆ่าแบบอะไรเงี้ยก็เลือกตามที่ตัวเองชอบครับแล้วก็เก็บตังค์ไปได้เรื่อยๆเลยนะครับผมนะยิ่ง quest ยากขึ้นตังค์ก็ได้เยอะขึ้นด้วยนะครับตรงนี้นะครับ R level ของอาชีพเรามันก็จะเพิ่มขึ้นด้วยถ้าเกิดเราเลือกตรงสายนะอย่างผมผมเลือกขุดแบบเป็นสายขุดใช่ไหมอ่ะเราไปขุดบล็อกทำ quest ขุดตรงของอาชีพเราก็จะได้อัพเหมือนกันนะครับผมอย่างที่บอกครับถนัดอะไรก็เลือกเอาให้มันตรงสายกันเนาะจะได้แบบเออได้พร้อมกันหลายๆอย่างนะครับสำหรับใครนะที่เน้นไปที่การฟาร์มตังนะผมแนะนำเป็น quest อ่าตีหมูตีไก่เนาะอ่าสองอันนี้คือแบบได้ตังโคตรจะดีนะผมลองไปตีหมูแล้วกันนะอ่ะใช้คำสั่งนี้แล้วกด warp ครับฟึบนี่นะครับตัวนี้มันจะมีโซนนี่อยู่นะฮะโซนล่าหมูฟาร์มเงินในเกมนะครับผมนะนี่นะครับกิจกรรมสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ชอบการฟาร์มและตื่นเต้นเพียงเข้าร่วมก็หาเงินได้ง่ายๆนะผมนะตัวละหนึ่งร้อยถึงห้าร้อยนะทุกคนนะโอ้โหเมื่อกี้ห้าร้อยขุดบล็อกกันแทบตายนะฮะนี่แค่ฆ่าหมูเองนะฮะแต่ว่าแต่ว่าเกิดอะไรขึ้นบางครั้งนับมีโอกาสจะติดคุกได้นะผมนะก็คือแบบฆ่าได้ตังค์เยอะเนาะแต่ก็อาจจะติดคุกแบบสามนาทีอะไรเงี้ยแต่ผมว่าอย่างไรก็คุ้มมาทุกคนเดี๋ยวเราไปลุยตีหมูกันดีกว่าว่าคุ้มจริงเปล่านะฮะ ฟึบโอเคตอนนี้เราก็สามารถนี่นะครับก็จะมีน้องหมูตัวเล็กกว่านี้นะครับเราก็ไปตีได้เลยนะฮะแน่นอนครับว่า มันไม่อยู่เฉยๆด้วยนะ นี่ เอ้าหาย น้องหมูเขาจะไม่อยู่เฉยๆนะฮะ นี่ โอ้โห คือตังดีจริงนะ แต่ว่าเราก็ต้องวิ่งไล่แบบนี้นะฮะ มาครับไอ้น้องหมู hitbox เล็กซะด้วย นี่ไง อุ้ย โอ้โห ดาบผมกวาดนะฮะเมื่อกี้ สังเกตดูตังข้างบนให้ดีนะฮะ ซนจริงๆพวกนี้ โคตรซนนะฮะหมู อ่ะโอ้นี่ไงทุกคนผมโดนแล้วทุกคน คุณจะออกจากห้องขังในอีกสองนาทีนะฮะ ก็โดนขังสามนาทีครับผม แต่ทุกคนดูตังเกินแป๊บเดียวเองอะตังโคตรโคตรคุ้มถึงจะติดคุกสามนาทีก็ยอมไปเถอะครับ ได้ตังเยอะขนาดนี้นะ ตรงนี้ครับเวลาในการอ่าติดคุกใกล้จะหมดแล้วนะฮะ ถ้ามันหมดเราก็สามารถใช้คำสั่งทับ spawn ได้เนาะ อ่ะก็ทับ spawn กลับบ้านเลยครับ หรือจะใช้อ่าตัวเข็มทิศก็ได้ เนี่ยใช้เข็มทิศก็ได้เนาะ กด spawn ครับฟึบเราก็จะกลับได้แบบนี้เนาะ ก็สามารถอ่าไปฟาร์มอีกรอบก็ได้หรือแล้วแต่เราเลยครับ ใครที่อยากได้เงินมาเร็วๆก็ฝากไว้เลยครับ quest ตีหมูตีไก่เนาะ คุ้มจริงนะฮะใครนะครับที่เป็นสายทำ quest นะครับก็ให้เดินมาตรงนี้นะฮะนี่ตรงนี้จะมีโซน quest อีกอันนึงนะครับผมนี่ตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูกันครับก็ตรงนี้เนี่ยเราไปดูตรงนี้ก็ได้ครับภารกิจตรงนี้นะอ่า Battle Pass นะผมแล้วตรงนี้ก็จะเป็นแบบพวกแบบภารกิจ Battle Pass ในทุกๆสัปดาห์จะมีภารกิจใหม่ๆมาให้คุณทำเพื่อปลดล็อกเลเวลที่สูงขึ้นอีกด้วยควรหมั่นทำภารกิจทุกสัปดาห์เพื่อรับของรางวัลนะผมนะก็สามารถคลิกดูรายละเอียดได้มันก็จะมีเนี่ยเห็นไหมสัปดาห์ที่หนึ่งสัปดาห์ที่สองอะไรอย่างนี้สมมุติผมจะเริ่มทำสัปดาห์ที่หนึ่งใช่ปะผมก็คลิกเข้าไปมันก็จะมี quest เนี่ยเห็นไหมทุบหิน ห้าพัน บล็อกอะไรก็ว่ากันไปเนาะกินแอปเปิลทองสิบห้าครั้ง craft กระจก หนึ่งพัน ชิ้นโอ้โหก็ถ้าเกิดเราทำก็จะได้ของตามที่มันบอกเนาะอันนี้ก็จะเป็นอ่า premium quest เนาะเป็นของแบบของพรีเมียมนะฮะ ตรงนี้นะต้องบอกกันนะว่ามันจะมีแบบพรีเมียมนะครับ Battle Pass Freemium เนาะ รับ Battle Pass Freemium เพื่อเร่งเวลาในการได้รับไอเทมของคุณนะผมประมาณนี้ ก็คือนี่ต้องเสียตังค์นะฮะ ส่วนนี้ก็จะเป็นของรางวัล Battle Pass เนาะ การทำ quest ที่ท้าทายต่างๆ โดยเมื่อทำเสร็จแล้วจะได้รับของตอบแทนเนาะ ก็มีสองแบบแบบพรีเมียมและแบบฟรีนะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะบอกไว้ด้วยนะว่าเกี่ยวกับภารกิจรายสัปดาห์ ในทุกๆสัปดาห์จะมีภารกิจใหม่เริ่มต้นขึ้นเพื่อให้คุณสามารถอัปเกรดเลเวลของคุณปลดล็อกของรางวัลได้เนาะ ก็อย่าลืมมาทำภารกิจใหม่ๆกันด้วยนะครับ จะได้แบบเออ level up อะไรกันอย่างนี้เนาะ สำหรับใครนะครับที่เป็นสาย farmer นะครับก็สามารถมาอ่าปลูกพืชตามฤดูกาลและเอามาแลกเป็นเงินก็ได้ครับ ก็จะอยู่ตรงโซนนี้ได้ไหมครับ อย่างแรกนะให้เรามาดูอ่ารายละเอียดการใช้งานพืชฤดูกาลเนาะก็เข้าไปเลยครับปุ๊บตัวนี้เขาจะเป็นไกด์ให้เรานะฮะก็มันจะบอกเลยนะว่าเออเราควรเราควรจะปลูกในฤดูกาลอะไรเนาะควรปลูกในฤดูกาลต่อไปนี้อ่ามันก็จะบอกนะครับผมนะไม่ควรปลูกในฤดูกาลไหนมันก็จะบอกหมดเลยนะฮะมันจะเขียนด้วยนะครับหลังจากปลูกเสร็จแล้วนะครับเราต้องมาดูแลใช้เครื่องตรวจดินนะฮะแล้วก็เช็คดูน้ำในแปลงด้วยเนาะอ่ะสังเกตดูจะมีความแบบหลากหลายและไม่เหมือนกับการปลูกของ Minecraft ทั่วไปเนาะตรงนี้ก็ลองอ่านดูได้นะครับผมนะอ่ะเขาก็จะบอกเป็นไกด์ให้เรานะครับใครที่ปลูกพืชไปแล้วนะเขาก็จะมีรับซื้อพืชเห็นไหมครับอ่าเราก็เอามาแลกเป็นตังค์ได้เนาะราคาเท่าไหร่เขาก็จะบอกหมดเลยครับอ่าเราปลูกอะไรไว้เราก็เอามาขายแลกเป็นเงินได้เนาะใครนะครับต้องการอุปกรณ์ในการดูแลพืชนะครับเขาก็มีให้หมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นพวกปุ๋ยระดับต่างๆนะฮะมีเนี่ยปุ๋ยเก็บน้ำนะครับผมมีดินบำรุงพืชระดับอะไรต่างๆก็มีหมดเลยนะครับผมนะมีดินเพิ่มสรรพคุณแปลงผักอะไรพวกนี้นะครับผมในบัวรดน้ำอะไรมีหมดนะเฮ้ยผมแบบเห็นแบบนี้แล้วผมนึกถึงเกม Plants versus. Zombies เลยทุกคนเออโคตรแบบสไตล์เดียวกันเลยนะฮะโหมีเครื่องตรวจดินด้วยนะครับผมตรงนี้บอกเลยมีโคตรครบนะเมล็ดพืชตามฤดูกาลก็มีนะครับผมนะก็เอาใบ online card กับอะไรต่างๆมาแลกได้นะทุกคนนะ ข้างๆกันนะครับก็จะมี เอ็น พี ซี แลกเมล็ดพืชอีกเหมือนกันนะครับ ก็สามารถมาแลกได้เนาะรู้สึกว่าอันนี้จะเป็นแบบเป็น banana seed เป็น corn แบบข้าวโพดเลมอนสตรอเบอรี่เนาะก็เป็นพืชแปลกๆนะครับก็แลกได้เหมือนกันครับ ตรงข้างๆนี่ผมผมจะเห็นอะไรเท่ๆด้วยนะครับ ร้านจำหน่ายบอทครับอ่าดูสิอ๋อบอทฟาร์มต้นไม้อัตโนมัติครับแล้วก็อันนี้อะไรเนี่ยบอทฟาร์มพืชอัตโนมัติเนาะโอเคครับก็สามารถลองมาเรียนรู้แล้วก็ลองมาซื้อกันได้นะผมนะอ๋อนี่ไงมันเขียนวิธีการใช้งานด้วยนะครับวางในบล็อกดินพื้นที่ที่ต้องการนะผมนะเรามีหน้าที่แค่รอเก็บผลผลิตเติมเชื้อเพลิงและอัปเกรดบอทเนาะประมาณนั้นครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าอัปเดตในรอบนี้เนี่ยอัปเดตมาค่อนข้างที่จะกว้างนะผมนะยังมี เอ็น พี ซี อีกหลายจุดที่ผมยังไม่ได้พูดถึงนะครับบางส่วนเนี่ยคุณผู้ชมต้องมาเดิน survey กันเองเนาะไม่งั้นคลิปนี้คงจะลากยาวมากๆนะครับโอเคครับตอนนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนคุณผู้ชมอ่าเรียกสัตว์เลี้ยงของเราออกมานะครับถ้าเรามีเนี่ยเราสามารถเรียกออกมาได้นะสำหรับวิธีการเรียกสัตว์เลี้ยงออกมานะให้ทำการพิมพ์คำสั่งตามผมนะทำการทับ เอ็ม ซี Pet ครับ Pets แบบนี้เนาะอ่าแล้วกดรันคำสั่งครับฟึบทีนี้นะครับถ้าเรามีอ่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยเราสามารถเรียกออกมาได้นะครับผมจะลองเรียกออกมานะปึ๊บเห็นไหมครับอ่าเราก็สามารถเรียกน้องสัตว์เลี้ยงออกมาได้แบบนี้เลยนะผมก็อาจจะไม่ใช่สัตว์เลี้ยงเติมสวยมากอะไรเนาะก็เรียกออกมาให้ดูเฉยๆครับเรานับสามารถไปกดคลิกขวานะครับปุ๊บอ่าที่ตัวสัตว์เลี้ยงได้เนาะแล้วก็เห็นไหมมี rename นะผมนะก็สัตว์เลี้ยงบางตัวเนี่ยมันจะขี่ได้นะแต่ของผมมันขี่ไม่ได้นะมันก็เลยไม่มีให้ขึ้นให้ขี่นะครับผมก็ประมาณนี้ครับก็เป็นการเรียกสัตว์เลี้ยงเนาะสำหรับใครนะที่อยากซื้อสัตว์เลี้ยงหรือไปสุ่มสัตว์เลี้ยงนะครับก็สามารถอ่าเรียกที่เข็มทิศนะปุ๊บแล้วกด next ตรงนี้นะครับปุ๊บตรงนี้ทีนี้มันจะมีให้ทำการหา pet shop นะนี่นี่ pet shop อันนี้นะครับกดเข้าไปครับปุ๊บทีนี้เราจะวาร์ปมาที่โซนในการที่เราสามารถอ่าสุ่มสัตว์เลี้ยงก็ได้นะผมนะหรือว่าจะเนี่ยมีจำหน่ายกุญแจสุ่มเนาะก็สามารถไปสุ่มได้นะครับแล้วก็ตรงนี้จะมีจำหน่ายเลยนะฮะลองกดเข้าไปดูซิอ๋อมันก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงระดับต่างๆนะผมนะก็ลองอ่าเก็บตังค์มาซื้อกันได้นะผมนะหรือใครจะลองสุ่มดูก็มีสุ่มตรงนี้แล้วถ้าเกิดมีกุญแจก็เอามาสุ่มกันได้นะครับผมสำหรับใครนะที่สนใจแฟชั่นสวยๆในเซิร์ฟและอยากจะซื้อนะครับก็สามารถไปที่เว็บ store dot nalencraft dot online นะครับผมนะก็ไปซื้อกันได้นะครับก็ยกตัวอย่างเช่นอ่าพวกดาบเทพกับเกราะเทพตรงนี้อันนี้แอดมินเสกให้ผมตอนรีวิวนะเห็นไหมครับอ่าอันนี้ก็เป็นดาบที่ได้จากอ่าการได้จากการเติมสะสมครบ สามพัน บาทนะผมนะดาบโกงเลยนะฮะนี่นะชุดเกราะโอ้โหนี่ต้องเติม สี่พัน บาทถึงจะได้ชุดเกราะนี้นะครับผมก็ประมาณนี้ครับอันนี้ก็แบบเป็นเซตเติมแบบเซตเติมใหญ่อะนะนี่แอดมินเสกให้เนาะนี่นะครับตรงนี้เขาจะมีบอกนะโปรโมชั่นเติมเงินสะสมประจำเดือนนะผมนะก็เนี่ยเราเติมเท่าไหร่เท่าไหร่มันก็จะได้ของไปเรื่อยๆตามนี้นะครับผมนะใครอยากได้ปีกแบบสวยๆอย่างนี้ก็ต้องเติมจนถึง ห้าพัน บาทเลยนะครับอันนี้ก็แล้วแต่คนเลยนะครับ โอ้ยครับทีนี้ผมจะลองพาคุณผู้ชมไปโลกสร้างบ้านกันบ้างนะครับแต่ผมจะต้องมาสอนใช้งานเมนูวาร์ปก่อนนะอย่างแรกนะครับก็ถือเข็มทิศและกดคลิกขวาก่อนเลยครับปึ๊บอ่ะตรงนี้มันจะโชว์หน้าเมนูวาร์ปทั้งหมดขึ้นมานะครับสามารถกด next ตรงนี้เพื่อไปยังแบบวาร์ปไปสถานที่ต่างๆแบบพวก เอ็น พี ซี อะไรอย่างนี้ได้อีกเนาะอ่ะตรงนี้เรามาดูหน้าเมนูหลักกันก่อนตรงนี้ครับกับจุด spawn เรารู้อยู่แล้วนะครับ World Resource ตรงนี้อ่ะใช้ในการฟาร์มของฟาร์มทรัพยากรได้ครับ พี วี พี ก็ได้ส่วนอันนี้นี่แหละครับโลกสร้างบ้านครับอ่ามันก็จะเขียนเตือนนะโปรดวาง protect ทุกครั้งที่สร้างบ้านนะผมนะไม่งั้นเดี๋ยวบ้านจะถูกทุบพังได้เนาะอ่ะตรงนี้ก็เป็นโลก The End วาร์ปไปได้นะผมนะใครอยากไปฟาร์ม Nether อะไรอย่างนี้ก็กดวาร์ปได้หมดนะครับส่วนนี้เป็นโลก dungeon ครับใช้ในการตีมอนทำ quest อะไรพวกนี้นะได้หมดเลยนะครับผมผมจะลองวาร์ปเป็นโลก The End แล้วกันนะปึ๊บไป อ่ะมันก็จะพาเรามายังโลก The End นะครับผมนะอ่ะประมาณนี้สมมติผมจะไป Nether ผมก็วาร์ปได้นะถ้าจะกลับกด spawn ก็กดนี่ spawn ตรงนี้ครับปึ๊บ อ่ะมันก็จะกลับจุด spawn แล้วนะครับสำหรับใครนะที่อยากจะไปแบบสร้างบ้านอย่างเงี้ยแล้วแบบเอ้ยตัวเองยังไม่มีของใช่ปะก็ไปฟาร์มที่โลก resource ก่อนได้ครับอ่ะแต่สมมติผมมีของแล้วผมก็ไปโลกนี้แล้วกันปุ๊บนะครับผมก็มีให้เลือกหลายโลกนะผมก็เลือกโลกหนึ่งแล้วกันนะ อ่ะอยู่เฉยๆรอห้าวินะฮะ โอ้ยครับตอนนี้เราก็วาร์ปมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับเรื่องของ protect นะครับเวลาเริ่มเกมมานะครับแอดมินจะแจก protect เริ่มเกมนะเป็นขนาดสิบคูณสิบครับก็จะแจกให้เราแบบไม่กี่อันน่ะใครนะที่รู้สึกว่าแบบเอ้ย protect ขนาดสิบคูณสิบไม่สมใจพอนะครับก็มี เอ็น พี ซี ขาย protect ตรงนี้เห็นไหมครับอ่าก็ปรากฏปุ๊บอ่ะมาดูราคาได้นะฮะอันนี้ก็เป็นขนาดสิบคูณสิบครับสามสิบคูณสามสิบก็มีเนาะนี่ครับมันก็จะใหญ่ไปเรื่อยใครแบบอยากได้แบบบ้านสร้างคฤหาสน์อาณาเขตกว้างๆก็นี่ครับราคาตามนี้เลยครับอันที่ใหญ่จะจัดเลยก็ต้องเติมก็มีนะครับที่สำคัญเลยนะครับตรงนี้นะครับมันจะมีการบอกคำสั่งด้วยนะครับเห็นไหมครับวิธีการใช้คำสั่งหลัก protect นะฮะเพิ่มเพื่อนเข้า protect พิมพ์ พี เอส add แล้วก็ชื่อเพื่อนเนาะอ่ายกเลิก protect นะไม่ต้องทุบก็พิมพ์เนี่ยตามที่เขาบอกเนาะตรงนี้ใครไม่เข้าใจมาอ่านกันได้เลยครับเขามีบอกนะสมมุตินะครับว่าผมต้องการจะยึดตรงนี้เป็นพื้นที่สร้างบ้านนะผมก็ทำการอ่าทุบบล็อกก็ได้แล้วก็วาง protect นะฮะนี่นะครับวางนะครับปุ๊บอ่ามันก็จะเขียนว่าพื้นที่บริเวณนี้ได้ทำการป้องกันเรียบร้อยแล้วนะครับผมทีนี้ผมจะลองเดินออกจากอาณาเขตตัวเองนะโอเคครับตอนนี้ผมอยู่นอกอาณาเขตตัวเองนะครับผมจะลองเดินกลับไปนะครับมันจะเขียนว่าเรากลับเข้าไปในอาณาเขตแล้วทุกคน เห็นไหมครับอ่ามันจะเขียนว่าคุณได้อยู่ในโซนของเนี่ยเมื่อกี้เห็นไหมทันใช่ไหมครับพูดง่ายๆนะก็คือโซนนี้เนี่ยคนที่เป็นเจ้าของโซนหรือคนที่เรา add เข้าโซนเท่านั้นถึงจะทุบได้นะผมนะก็เป็นการกันโดนขโมยเนาะทีนี้ครับเวลาเราการอ่าสร้างบ้านสร้างอะไรเนี่ยเราก็ไม่ต้องกลัวคนมาแบบมาทุบทำลายของเราแล้วนะครับผมนะหลังจากที่เรามีบ้านเป็นของตัวเองนะครับเราควรจะใช้คำสั่งทับ set home นะครับเพื่อเป็นการ save บ้านนะครับกันแบบลืมเนาะให้ทำการพิมพ์ทับ set นะครับ home ครับทีนี้ตั้งชื่อครับอยากตั้งชื่อว่าอะไรตั้งชื่อว่าสามศูนย์สามสามสามแล้วกันอ่ะกด run นะครับปุ๊บทีนี้ไปไกลๆเลยครับเดี๋ยวลอง warp กลับมาทีนี้ถ้าเกิดเราแบบหลงบ้านหรือมาไกลเกินเราก็พิมพ์ทับ home ครับ home แล้วก็สามศูนย์สามใช่ไหมสามสามปุ๊บอ่ะเราก็จะกลับมาที่บ้านหลังนี้ของเรานะครับก็ไม่ต้องกลัวหลงแล้วเนาะเท่านี้นะคุณผู้ชมอยากจะสร้างบ้านใหญ่แค่ไหนอยากจะเพิ่มเพื่อนอะไรอย่างนี้ก็สามารถไปทำกันได้แล้วเนาะไม่ต้องกลัวคนปล้นแล้วนะครับสำหรับสายสร้างบ้านเนี่ยผมเกือบจะลืมพูดไปนะครับตรงนี้มีร้านขายเฟอร์นิเจอร์นะครับทุกคนเราสามารถมาซื้อเฟอร์นิเจอร์สวยๆตรงนี้ด้วยด้วยตังค์เลยนะครับตังค์ในเกมเลยนะเก็บแล้วก็เอามาซื้อไปตกแต่งบ้านกันได้เลยครับผม เพิ่มเติมให้อีกนิดนึงนะครับใครที่อยากขายของนะครับให้ทำการไปที่อ่าตัวเมนูเนาะแล้วก็เลือกไปที่ตรง shop server นะทุกคนปุ๊บตรงนี้นะมันจะมีโซนอ่าขายของซื้อของเนาะก็เนี่ยครับร้านขายผักนะผมนะอยากจะขายสิ่งของอื่นๆอะไรอย่างนี้ก็ลองมาดูได้นะผมนะส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นตลาดโลกของเซิร์ฟเวอร์นะผมนะก็เป็นตลาดที่เราสามารถเอาไอเทมของแต่ละคนมาขายได้แน่นอนว่าเราเองก็ขายได้นะครับวิธีการขายนะครับก็นี่ดูดูเห็นไหมทับ เอ เอช sell ราคาจำนวนเนาะอย่างแรกทำการถือไอเทมที่ต้องการขายไว้ในมือนะครับพิมพ์ทับ เอ เอช นะ เอ เอช sell ครับหลังจากนั้นตามด้วยราคาและจำนวนเนาะผมเป็นราคา ห้าสิบ แล้วกัน ห้าสิบ แล้วก็จำนวนหนึ่งนะครับกด run ครับปึ๊บตรงนี้ก็มีให้เลือก cancel ก็ได้หรือจะ confirm เนาะตรงนี้ก็เป็นการ confirm นะครับปึ๊บอ่ะโอเคตอนนี้ของมันก็เพิ่มไปขายเรียบร้อยนะฮะพอเราเข้ามาดูนะครับเราก็จะเห็นเลยนะครับนี่นะผมนะเค้กนะครับขายโดยผมเองนะฮะราคาห้าสิบบาทเนาะและในเซิร์ฟนี้นะครับก็จะมีจุด เอ เอฟ เค Zone ด้วยครับเอาไว้ เอ เอฟ เค รับของได้นะวิธีการไป เอ เอฟ เค Zone ครับทำการพิมพ์ตามผมเลยนะครับทับทับ เอ เอฟ เค Zone เนาะ เอ เอฟ เค Zone นะผมวันนี้จะกด run คำสั่งครับปึ๊บ เท่านี้ครับเราก็จะวาร์ปเข้าสู่ เอ เอฟ เค Zone ไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะ มันก็จะเขียนนะถ้าเกิดเรานะทำการ เอ เอฟ เค ตามเวลาที่กำหนดนะครับ มันก็จะได้อ่าของรางวัลเนาะ ถ้าเรานะครับอยากนั่งเหมือนคนอื่นเขานะครับ ก็ทำการอ่าพิมพ์คำสั่งตามผม sit ครับทับ sit เนาะ ปึ๊บ อ่ะเราก็จะนั่งได้แล้วนะครับ ก็ เอ เอฟ เค กันได้ยาวๆเลยครับ สุดท้ายนี้นะครับก่อนที่เราจะไปเริ่ม เอ็ม เอ็ม โอ ลงดันกันนะครับ ผมจะพาคุณผู้ชมมาสุ่มของนิดนึงนะครับ ก็แอดมินนะครับก็ทำการอ่าเสกพวกแบบกุญแจมาให้ผมลองสุ่มเนาะ ก็จะเป็นกุญแจระดับ common อันนี้เราได้มาจากการรับภารกิจด้วยเนาะ แล้วก็มีกุญแจเนี่ยเปิดกล่อง rare นะผมนะ แล้วก็มี Legendary ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาลองสุ่มกันดูว่าจะได้ของดีหรือเปล่านะฮะ อย่างกุญแจ common เนี่ยอันนี้หาง่ายเนาะ สามารถรับจากภารกิจเนี่ย วันนี้เราก็ได้มาเหมือนกันนะตอนรับภารกิจฟรีนะ ส่วนอันที่หายากๆขึ้นก็บางอันอาจจะต้องเติมหรือเปล่าหรือภารกิจยาก อันนี้ก็ต้องลองอ่าหากันในเซิร์ฟเอานะครับโอเคครับเราลองสุ่มแบบ common กันนะครับปึ๊บ โหของในกล่องสุ่มก็ดีอยู่นะครับ ไม่รู้จะเอาของดีหรือเปล่านะ ขอกอเพชรหรืออะไรเพชรเพชรเพชรสักอย่างหนึงก็ได้โหสุ่มนานเหมือนกันเนี่ย เฮ้ยเกิน เฮ้ยไอ้นี่ตกใจจริงผมไม่เคยได้ของดีจากกล่องพวกนี้เลยนี่กล่อง common นะเนี่ยโคตรโกงอ่ะใครแบบผู้เล่นใหม่คือร้องจากอ่ะ จะได้อะไรเอ่ยจะได้อะไรเอ่ยเอ้ยขวดเลเวลก็ได้อยู่ ขอชิ้นใหญ่ๆเพชรห้าเม็ดก็ได้ เฮ้ยทุกคนเกิน อันนี้เกินไปจริงทำไมก่อนผมทำ quest ผมไม่มาสุ่มก่อนวะเออจะได้ขุดบล็อกง่ายๆขุดเหมืองโคตรง่ายนะฮะทีนี้เรามาลองระดับ rare กันบ้างสักสองกล่องนะฮะ อุ้ยโอ้โหระดับมีระดับ netherite นะทุกคนนะ โอ้เกินทำไมวันนี้ผมโชคดีจังอ่ะอ่ะให้โอกาสสักอันหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยผมว่าไม่ใช่แล้ว bug ปะเนี่ยของโหดเกินทุกคนถ้าไม่ติดว่าผมมีชุดเกราะใหญ่นี่ผมเปลี่ยนเลยนะเนี่ยอันสุดท้ายนะระดับ Legendary นะอย่าให้น้อยหน้าน้องๆนะทุกคนไปลุยโอ้โหของดีๆทั้งนั้น ได้อะไรมา วิอ๋อ ก็ได้อยู่แหละ โอ้โอ้โห นะครับก็ตามนั้นนะโหดๆเลยทีเดียวตรงนี้ครับแอดมินได้มีการเสกกุญแจระดับ Exclusive ให้ผมด้วยนะเป็น Starlight Key นะอ่าแล้วก็เนี่ย Exclusive ทั้งสองอันเลยนะผมจะมาลองสุ่มให้ดูนะครับก็จะเป็นสองหีบใหญ่ตรงนี้เห็นไหมครับอ่าผมจะลองสุ่มเป็นโดยเรานะครับสามารถเข้าไปแล้วกดคลิกตีนะครับปึ๊บอ่ะเพื่อเข้าไปเช็คก่อนว่าข้างในเนี่ยเราสามารถ drop อะไรได้บ้างนะครับอันนี้ก็จะเป็นพวกอาวุธแบบโกงๆเนาะเห็นไหมครับแต่ก็มีโอกาส drop token เช่นกันนะแล้วก็เหมือนจะมี rune ด้วยครับข้างบนอันนี้ rune นะโอเคครับเรามาเริ่มจากตัว Starlight Key กันก่อนเนาะอ่ะเริ่มกันเลยครับกดที่ขวานะครับปึ๊บได้แล้วครับเนี่ยอันนี้ผมได้เป็น Starlight Token นะผมนะอ่ะผมได้กดแรกรัวๆเลยนะผมมีสิบอันนะฮะ อุ้ยทุกคนผมได้ไอเทมอันนึงโหอะไรเนี่ยดาบอะไรก็ไม่รู้นะฮะดาบอ่า Starlight เป็นดาบอะไรสักอย่างนะพลังโจมตียี่สิบห้าเลยนะครับโอ้โหอย่างโกงนี่นะก็คือมันจะมีโอกาสสุ่มได้ไอเทมแบบนี้ด้วยแล้วก็มีโอกาสได้โทเค็นเนาะไอเทมนี้สามารถเก็บเพื่อสะสมเพื่อไปอัปเกรดได้เนาะแล้วก่อนหน้านี้นะผมได้ลองทำการสุ่มเล่นๆดูนะครับอันนี้ก็คือไอเทมทั้งหมดที่ผมได้จากกล่อง Starlight เนาะโอเคครับทีนี้เรามาดูอีกกล่องหนึ่งกันบ้างนะครับก็ระดับ Exclusive เหมือนกันเลยนะครับโอเคกดเลยครับปึ๊บโอเคครับได้โทเค็นมาอีกแล้วนะฮะอ่าลองสุ่มไปเรื่อยเนาะ ปึ๊บหุยทุกคนได้ไอเทมโกงๆเหมือนกันว่าอะไรเนี่ยก็มันจะมีโอกาสออกแบบพวกไอเทมโกงๆแบบนี้เหมือนกันนะครับแต่ก็โทเค็นได้เยอะหน่อยนะระหว่างที่เราสุ่มของนะครับเราก็จะได้พวกของเกลือๆมาไม่ใช่น้อยเลยใช่ไหมครับตรงนี้นะครับเราสามารถเอาของเกลือเนี่ยมาแลกกับมาเป็นเนี่ยเห็นไหมแลกกับเป็นกุญแจคืนได้เนาะเห็นไหมปึ๊บเห็นไหมครับเฮ้ยตัวนี้เกมผมว่าเขาคิดแทนเราได้ดีมากเลยนะเพราะของเกลือมันต้องออกอยู่แล้วนะฮะเราก็กุญแจที่เราแลกมาแล้วมาสุ่มต่อปุ๊บปุ๊บได้อะไรโอเคก็ประมาณนี้ครับผมโอ้ยครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงโซน เอ็ม เอ็ม โอ กันแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะมารีวิวพาลงดันตีบอสกันนะครับ สำหรับโซน MMO นะครับจะอยู่ด้านข้างของ spawn เนาะสามารถเดินมาได้ครับหรือว่าจะกดอ่านี่ก็ได้กดเข็มทิศนะเปิดขึ้นมาแล้วกด dungeon ตรงนี้นะปึ๊บมันก็จะวาร์ปมาตรงนี้ให้เลยนะครับผมนะก่อนที่เราจะไปลงดันตีบอสกันนะผมจะมาแนะนำวิธีการอัปเกรดไอเทมให้แข็งแกร่งกว่าใครๆก่อนนะครับโดยในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับจะมีสิ่งที่เรียกว่าหินเสริมทักษะหรือว่า rune นะครับแล้วก็การตีบวกไอเทมเนาะโดยสองอย่างนี้นะจะช่วยอัพสถานะความแข็งแกร่งของอาวุธของพวกเราได้นะครับผมนอกจากนั้นนะเราสามารถหา enchant โกงๆมาใส่อาวุธเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งอีกระดับหนึ่งได้ด้วยครับอย่างแรกนะคุณผู้ชมจะต้องรู้ก่อนนะว่าอาวุธของคุณผู้ชมเนี่ยสามารถตีบวกได้หรือเปล่านะครับยกตัวอย่างนะครับเช่นดาบเทพของผมนะครับตรงนี้มันจะเขียนว่าช่องใส่หินเสริมทักษะเห็นไหมครับอ่าของผมเนี่ยมีช่องใส่หินเสริมทักษะสองช่องหรือว่าช่องที่จะตีบวก rune ในสองช่องเนาะทีนี้มาดูชุดเกราะกันบ้างโหชุดเกราะผมใส่ได้สามเลยนะครับเห็นไหมครับอ่าตรงนี้คืออย่างดาบของผมตีได้สองใช่ปะชุดเกราะผมตีได้สามเลยนะครับ และอย่างต่อมานะคุณผู้ชมจะต้องมีสิ่งที่เรียกว่า rune ก่อนนะครับโดย rune เนี่ยสามารถสุ่มได้จากพวกกล่องต่างๆเนาะตรงนี้มันก็จะมีร้านสุ่ม rune อยู่นะครับผมส่วนของ rune โซนนะก็จะอยู่ข้างๆกับจุด spawn ตรงนี้เลยนะครับก็เดินมาได้เลยครับโดยอย่างแรกนะครับเราจะต้องมีกุญแจก่อนนะซึ่งกุญแจเนี่ยก็มีหลายราคาหลายระดับอีกนะครับโดยวันนี้ผมจะมาใช้กุญแจนี้อ่าเป็นกุญแจแพงสุดเลยนะผมนะนี่แอดมิน give ให้ผมเป็นกองเลยนะโดยกุญแจพวกนี้ถ้าเกิดใครขี้เกียจเก็บตังค์ซื้อเนี่ยสามารถไปเติมผ่านเว็บไซต์ของเขาได้นะครับวันนี้ผมจะใช้กุญแจแพงสุดลองสุ่มให้ดูนะก็จะเป็นกล่องนี้เลยนะฮะมันก็มีสองกล่องเนาะก็ดูตามกุญแจที่เรามีเลยครับผมสำหรับใครนะครับที่เป็นสายตีมอน MMO อยู่แล้วนะครับเราสามารถเอาเศษชิ้นส่วนต่างๆที่ได้จาก MMO เนี่ยมา craft เป็นกุญแจระดับแรกๆได้ครับผมอ่าอันนี้ก็อย่าพลาดกันนะครับสายลงดันก่อนที่เราจะสุ่มนะครับเราสามารถกดตีก่อนได้นะเพื่อดูว่าเอ๊ะในนี้มันสามารถ drop อะไรให้เราได้บ้างนะฮะผมก็จะทำการกดคลิกขวาสุ่มไปเลยครับปึ๊บซิว่าจะได้อะไรกันนะครับ ว้าวได้อะไรมาเนี่ยโอ้ยครับตอนนี้ผมก็ได้ rune ออกมาชิ้นหนึ่งนะครับผมก็จะมีสถานะบอกนะพลังโจมตีสิบโอกาสการติด critical เท่าไหร่อะไรอย่างนี้ก็มันจะเขียนบอกหมดเลยนะครับลองสุ่มสักสามอันแล้วกันนะ อุ้ยอันนี้ชิ้นใหญ่ฮะโอเคครับแต่ว่าชิ้นใหญ่ก็เอสถานะมันก็ไม่เหมือนจะสถานะจะจะดีน้อยกว่าแรกนะครับ อ้าวได้อันใหญ่อีกอันนึงเท่ากันหรือเปล่าอุ้ยหน้าตาเหมือนกันแต่พลังนี่คนละคนละอย่างกันเลยดูพลังโจมตีทุกคนแล้วก็ในกล่องสุ่มของตรงนี้นะครับก็มีโอกาสออก rune เช่นกันครับนี่นะครับแต่ก็ผมคิดว่าน่าจะออกยากมากๆเลยนะฮะถ้าเกิดเรามี rune พวกนี้แล้วนะครับการตีบวกนั้นไม่ใช่เรื่องยากเลยครับอย่างแรกเราต้องมีดาบนะอย่างที่บอกทีนี้เราเลือกเลยครับชอบสถานะอันไหนหยิบมาครับอันนึงนะหยิบมานะและเอาไปวางในดาบแบบนี้ปุ๊บ อ่ามันก็จะมีเสียงปริ้งขึ้นมาแล้วก็นี่เห็นไหมครับมันก็จะเขียนว่าเนี่ยช่องใส่ rune ของเราอันนึงมันก็จะมีสถานะขึ้นมาเนาะสมมติผมอยากเอา rune นี้ใส่ล่ะอ่าผมชอบสถานะ rune นี้เอาไปใส่ปุ๊บ ถามว่าเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้เกิดการตี rune แตกนะฮะอ่ามันมีโอกาสตี rune แตกด้วยครับเอาใหม่ปุ๊บโอ้โหแตกหลายอันแล้วเอาทีเถอะ โอ้โหทุกคนก็จะได้ rune บางอันนะก็อาจจะตียากนิดนึงแล้วก็มีโอกาสตีแตกได้นะครับ rune แต่ละอันนะเขาก็จะมีบอกนะว่าเออโอกาสตีสำเร็จของฉันกี่เปอร์เซ็นต์นะเห็นไหมครับเนื่องจากมีการตี rune แตกนะครับเขาจึงมีใบรับประกันด้วยนะครับแต่ก็อาจจะใช้งานยากสักนิดนึงต้องมีการติดต่อทีมงานนะผมนะเพื่อทำการตี rune ให้เรานะฮะตัวนี้มีใบสำหรับการถอนหิน rune ด้วยนะสมมติในอนาคตเราแบบเจอทักษะดีกว่าเราสามารถถอนอันเก่าออกได้ครับแล้วก็ใส่อันใหม่ได้และแล้วตอนนี้นะพลังการโจมตีของผมนับจากสามสิบห้าตอนนี้ขึ้นไปเจ็ดสิบแล้วนะสังเกตว่า rune พวกนี้คือแข็งแกร่งมากๆนะครับผมนะทีนี้ผมก็ได้เวลาที่ผมจะได้เอา rune พวกนี้มายัดใส่ชุดเกราะให้ครบแล้วนะครับก็ขออนุญาตเร่งคลิปครับ ตอนนี้ครับผมก็ทำการตีตันทุกอันเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะใครนะครับที่เกิดนึกอยากจะถอด rune ขึ้นมาเนี่ยก็สามารถมาซื้อบัตรถอด rune ตรงนี้นะสมมตินะถ้าเกิดเรามีตังค์พอเนี่ยเราซื้อบัตรมาใช่ไหมเราก็หยิบบัตรใช่ไหมครับมาวางไว้ที่อาวุธที่เราต้องการถอดนะครับเหมือนกับการใช้ rune เนาะเราก็สามารถตี rune ใหม่เข้าไปได้ครับตรงนี้ครับใครรู้สึกว่ายังแข็งแกร่งไม่พอนะเขาก็มีโซนตีบวกไอเทมอีกครับตรงนี้เราสามารถมาดูพวกโอกาสสำเร็จต่างๆก่อนได้นะครับทีนี้นะครับถ้าเราอยากจะอัปเกรดเราก็มาที่จำหน่ายใบอัปเกรดครับแล้วก็มาดูเห็นไหมครับใบอัปเกรดอุปกรณ์อัปเกรดโล่อัปเกรดชุดเกราะอะไรพวกนี้มันก็จะมีหมดเลยนะครับและแน่นอนครับมันจะมีใบกันแตกอีกแล้วนะครับผมพอเรามีอุปกรณ์พร้อมแล้วก็เข้าไปอัปเกรดกันได้เลยครับก็วางไอเทมที่ต้องการอัปเกรดนะอันแรกครับอันต่อมาก็ใบกันแตกเนาะอันสุดท้ายก็เป็นใบอัปเกรดครับสมมุตินะว่าผมวางครบแล้วนะฮะก็ทำการกดอัปเกรดตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะผมก็สอนเป็นแนวทางไว้แล้วนะครับก็ลองไปใช้งานกันเองได้เลยครับผมใครที่ไม่พอใจอีกก็มี เอ็น พี ซี Enchant อีกครับก็มีหลายระดับนะครับก็ถ้าเกิดเรามีอ่าพวกสมุด Enchant อะไรใช่ปะเราก็มาตรงนี้ปุ๊บมาทำการ combine ได้เลยนะผมว่าก็สามารถตีบวกได้นะครับผมตอนนี้ครับก็ต้องบอกนะครับว่าผมเนี่ยโคตรจะแข็งแกร่งเกินพอเลยนะครับก็ได้เวลามาลุยดันบอสกันแล้วนะครับข้างๆตรงนี้เราสามารถมาเช็ค player skill ได้เนาะว่าเออเออระดับเราอยู่ระดับไหนอะเนาะตรงนี้เราก็สามารถเดินเข้าโซน dungeon ตรงนี้ได้เลยครับก็อ่ะเห็นไหมเห็นประตูตรงนี้ไหมครับอันนี้คือประตูดันบอสนะครับแต่ก่อนที่จะไปสู้บอสกันนะครับเราสามารถสู้แบบพวกมอนระดับเริ่มต้นก่อนได้นะครับโดยพวกกบพวกนี้ก็จะเป็นมอนระดับเริ่มต้นที่เราสามารถเนี่ยฟาร์มได้ง่ายๆเนาะก็จะอยู่ข้างๆตรงนี้เลยครับสามารถฟาร์มแล้วก็เก็บแบบฟาร์มของเก็บเวลก่อนได้นะ ระหว่างที่เราฟาร์มนะครับเราก็จะได้ Fighting เอ็กซ์ พี ด้วยนะครับผมตอนนี้นะผมก็ยกระดับ Fighting ของผมเป็นระดับสามแล้วนะครับจากสองเป็นสามแล้วนะเราก็สามารถไปสู้แบบพวกชั้นต่อๆไปได้นะครับผมตรงนี้นะครับถ้าเกิดเราเดินตรงไปสักหน่อยนะครับมันจะมีเลขหนึ่งเลขสองนะเป็นแบบพวกระดับหนึ่งระดับสองนะครับนี่นะครับเห็นไหมครับนี่นะครับเลขหนึ่งอันนี้ระดับหนึ่งเนาะนี่นะครับเลเวลหนึ่งหรอปึ๊บปึ๊บ เรียกว่า ตรงนี้นะครับด้านข้างมันจะมีระดับสองนะครับเห็นไหมอ่าระดับสองผมไประดับสองกันดีกว่านี่ไงล่ะน้องวัวจะคณามือไหมล่ะ ตรงนี้นะครับเราก็สามารถตีไต่ระดับไปได้เรื่อยๆก่อนนะฟาร์ม เอ็กซ์ พี อะไรอย่างนี้เนาะระหว่างที่คุณผู้ชมฟาร์มมอนใน เอ็ม โอ นะครับเราสามารถเอาของเช่นชิ้นชิ้นส่วนกบเห็นไหมอ่าเราเอาชิ้นส่วนกบเนี่ยมาแลกเป็นไอเทมได้นะครับก็มาแลกแบบนี้ก่อนเห็นปะปุ๊บหลังจากเนี่ยเราก็เก็บสะสมอันนี้ใช่ไหมและเอามาแลกเป็นพวกอาวุธกบครับเห็นไหมครับอาวุธกบหัวกบอะไรอย่างเงี้ยก็เนี่ยก็เป็นแฟชั่นในเซิร์ฟที่สามารถเก็บมาแลกได้นะครับ ก็บอกแล้วว่าความแข็งแกร่งระดับเราเนี่ยไปลุยดันบอสกันดีกว่าครับไม่ต้องรอช้าเลยครับไปกันเลยครับเฟิบ อ่ะโอเคตอนนี้เราก็เข้ามาสู่โซนของบอสแล้วนะครับต้องบอกนะครับว่าชิ้นส่วนที่เราได้จากการอ่าตีบอสลงดันบอสอะไรพวกนี้บางส่วนก็หาได้จากการลงบอสเท่านั้นเลยนะครับและเรายังสามารถเอาของ drop บางชิ้นนะครับมารวบรวม craft เป็นกุญแจกล่องสุ่ม rune ได้ด้วยครับนี่นะครับมาตรงนี้นะครับแลกกุญแจ rune นะครับเข้าไปครับปุ๊บอ่ะรู้สึกว่าตรงนี้น่าจะเป็นของที่เราต้องมารวมนะครับแล้วก็กดตรงนี้ craft ออกมาเป็นกุญแจเนาะแต่ตอนนี้ผมไม่มีของนะฮะก็ต้องไปตีบอสก่อนเนาะโอ้ยครับเราไปเริ่มตีบอสกันดีกว่านะผมก็จะเลือกตีเป็นบอสเต่านะครับก็น่าจะเกิดแล้วมั้งโอเคเดี๋ยวเข้าไปครับไปเลยฟึบปึ๊บนี่นะครับนี่นะครับนี่คือบอสของเรานะฮะตอนนี้มันยังไม่ผุดขึ้นมานะทุกคนโอ้โหไม่มีใครมาช่วยผมตีเลยเนี่ยมาเร็วเร็วเร็วต้องหาคนช่วยด้วยนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวจะ ยากไปนิดนึง โอ้นี่มากันเต็มเลยนะครับ ใครที่สร้าง damage สูงสุดก็จะได้ของเยอะสุดได้ตังค์เยอะสุดนะฮะ เปลี่ยน phase เป้าเปลี่ยน phase เป้ามาเปลี่ยน phase ทุกคน ลบ โอ้เปลี่ยน phase บอสแอนิเมชันโคตรดีนะฮะ ดูกันครับว่าใครจะสร้าง damage เยอะที่สุด นี่ล่ะ ตายอุ้ยผมสร้าง damage ได้อันดับสองนะฮะโอ้โหมีคนแรงกว่าผมอีกเนี่ยนี่นะครับเศษส่วนจากบอส turtle นะบอสบอสเต่าของเรานั่นเองตังก็จะได้เยอะด้วยนะครับเวลาฆ่านะครับก็ผมได้ที่สองเนาะก็ได้เยอะอยู่อะสำหรับบอสแบบนี้นะครับเขาก็จะมี cooldown ในการเกิดด้วยนะครับแต่ก็ถ้าเราตีไหวเนี่ยมาตีเรื่อยๆก็ดีนะก็จะได้ของ rare ๆโกงๆแล้วก็ตังโคตรจะเยอะเลยนะครับผมนะและของที่คุณผู้ชมเห็นตรงนี้นะครับก็เป็นของที่ได้จากการฆ่าบอสเลยนะครับแล้วก็ที่เห็นตังผมเยอะๆเนี่ยผมฆ่าบอสประมาณ สองสาม รอบนะถ้าเกิดหลังจากที่เราตีบอสนะครับเกิดเรามีชุดเกราะแตกอาอาวุธจะพังขึ้นมาใช่ไหมครับเราก็สามารถมาตัวนี้นี่นะครับเขาจะมีร้าน blacksmith ด้วยนะครับสามารถมาซ่อมอาวุธได้ครับนี่นะครับรับซ่อมอาวุธและอุปกรณ์นะครับกดเข้าไปครับตรงนี้ก็จะมีอ่าซ่อมของที่เราถือในมือนะผมนะก็สองร้อยบาทครับกลับซ่อมแบบทั้งตัวแบบหมดทั้งตัวเลยนะก็ สองพันห้าร้อย บาทเองนะวิอันนี้คุ้มนะทุกคนก็สามารถลองมาอ่ามาซ่อมอาวุธกันได้เนาะ โอ้ยครับก็จบไปแล้วนะครับกับการรีวิวเซิร์ฟเวอร์ NalenCraft ของเรานะครับก็เป็นโซน MMO อัปเดตใหม่นะครับผมก็รีวิวทั้งหมดเลยนะครับเรียกว่าสำคัญสำคัญเนี่ยผมรีวิวหมดแล้วนะผมว่าทุกคนก็คงจะเล่นได้อย่างเต็มที่กันอย่างแน่นอนนะครับสำหรับใครนะที่สนใจอยากจะเล่นเซิร์ฟเวอร์นะผมก็จะขึ้น ไอ พี นี่นะครับให้ตัวใหญ่ตอนนี้เลยนะครับผมก็สามารถเอา ไอ พี นี้ไปใส่แล้วก็เล่นกันได้เลยครับได้ทั้งคอมมือถือและ iOS เลยครับผมสำหรับคุณผู้ชมนะที่ตามมาจากช่องผมก็อย่าลืมไปทักบอกแอดมินกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดสิทธิพิเศษตามที่บอกไปแล้วตอนต้นคลิปเนาะอย่าพลาดนะครับแล้วคุณผู้ชมคนไหนนะครับที่สนใจอาแฟชั่นสวยๆในเซิร์ฟนะครับก็สามารถไปเติมได้ที่เว็บ store dot nalencraft dot online นะครับก็เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะครับก็สามารถไปเติมอุดหนุนเซิร์ฟกันได้นะครับผม โอ้ยครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวจบลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับใครที่สนใจคอนเทนต์คุณภาพคลิปรีวิวดีๆแบบนี้ก็สามารถติดต่อมาได้ทางช่องทางด้านล่างเนาะผมก็รับงานรีวิวเซิร์ฟอยู่เหมือนกันนะครับก็คลิปนี้ครับขอจบเพียงเท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ